คุณจะเปลี่ยนคนแสนคนฟินแลนด์ใช้ 50 ปี ของไทยเราถ้าจะทำมันจะต้องจริงจังมากกว่านี้ เราไม่รู้เลยว่าอนาคตหน้าตาของอาชีพจะเป็นยังไง คนที่เรียนกับเราในอนาคตเขาจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นใคร เก่งอะไร แล้วเขาสามารถสร้างอาชีพได้จากความเป็นตัวของเขาเอง คนที่อยู่ในระบบการศึกษาไทยมีเป็นแสนคน คุณจะเปลี่ยนคนแสนคน ฟินแลนด์ใช้ 50 ปี แบบจริงจัง เปลี่ยนใหญ่ ๆ ประมาณ 3 ครั้งในการพัฒนาระบบของไทยเราถ้าจะทำมันจะต้องจริงจังมากกว่านี้ เขาต้องมีหน่วยงานที่ independent เลยอะแยกออกมาต่างหาก ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยน 10 รัฐบาล หน่วยนี้ต้องไม่เปลี่ยนของเรารัฐบาลเปลี่ยนกี่ครั้งหน่วยนี้ก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนหัวเปลี่ยนนโยบาย มันยังไม่เคยนับถึงเกิน 5 เลยอะจะไปนับถึง 50 ได้ยังไงอะอันนั้นคือข้อที่ 1 ค่ะ แล้วข้อที่ 2 ก็คือการที่เราอยู่ในแบบเดิมๆมานานๆถามว่ารัฐบาลพยายามเปลี่ยนไหมพยายามนะ รัฐบาลมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับโค้ชที่พยายามเปลี่ยนให้ครูเป็นโค้ชเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย launch ออกไปแล้ว และมีโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จแล้วด้วย แต่มันไม่เกิดการแชร์ success case แล้วทำให้โรงเรียนอื่นค่อยๆเปลี่ยนไปได้อย่างที่โรงเรียนที่ทำได้เปลี่ยนแทบจะไม่ต้องสอบเด็กทุกคนเข้า access ทุกอย่างได้ทางออนไลน์ เรียนอย่างสนุกสนานไม่ต้องเครียดอาจจะบอกต่อแต่ก็ไม่มีใครทำปะเราเกิดมาในยุคอุตสาหกรรม ยุคอุตสาหกรรมมันเป็นช่วงระยะที่เวลาที่ยาวนานมากกินตั้งแต่พ่อแม่เรามาจนถึงยุคเราเนี่ยในเมื่อตอนนั้นมันไม่เปลี่ยนอะถามว่าเราไม่เคารพระบบการศึกษาแล้วเราเคารพระบบการศึกษาโตมาได้สำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะได้จบออกมาจากระบบการศึกษาเรานี่แหละแต่ว่ายุคมันเปลี่ยนไงถ้ายุคมันไม่เปลี่ยนเราก็ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงแต่ยุคมันเปลี่ยนคุณก็เห็นแล้วว่าเปลี่ยนยอมรับไหมว่ายุคมันเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีแล้วอะแล้วมันจะเรียนแบบเดิมได้ยังไงเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าโลกมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยนการศึกษามันเลยต้องเปลี่ยนตามเราไม่ได้บอกว่าการศึกษาเก่าไม่ดีเราเติบโตมาทุกวันนี้เศรษฐกิจมั่นคงมาทุกวันนี้ทุกคนร่ำรวยมีเงินทองใช้โลกพัฒนาถึงทุกวันนี้เพราะการศึกษาในแบบเดิมมันโอเคกับช่วงนั้นค่ะแต่มันไม่โอเคแล้วกับช่วงในอนาคต Talent Dynamic ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครคุณเป็นปลาหรือคุณเป็นลิงหรือคุณเป็นช้างหรือคุณเป็นมดคุณเป็นใครกันแน่แล้วหนทางในการประสบความสำเร็จของคุณน่ะหน้าตาเป็นยังไงเราอยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจก่อนถ้าเมื่อไหร่ผู้ใหญ่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่เข้าใจคุณครูเข้าใจคุณจะสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขประสบความสำเร็จได้แล้วคุณจะเข้าใจว่าคุณน่ะกับลูกอ่ะต่างกันยังไงคุณคิดว่าตัวคุณเหมือนลูกไหม genius ของคุณเหมือนลูกไหมเส้นทางความสำเร็จของลูกกับคุณจะเหมือนกันไหมไม่เหมือนแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณพยายามจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอะแน่ใจได้ไงว่าสิ่งที่ดีที่สุดของคุณที่ให้ไปอะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดของลูกไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ค่ะเพื่อคุณจะได้รู้ว่าแล้วจริงๆเนี่ยคุณจะสร้างความสำเร็จหรือเส้นทางที่ประสบความสำเร็จที่เหมาะกับลูกคุณได้ยังไงคุณจะได้เข้าใจว่าแล้วเส้นทางความสำเร็จที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนน่ะมันทำยังไง